กับสบายดีทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องน้องลูกตาลลูกครึ่งไทยลาวเนาะทุกคน วันนี้ก็ ลงดำนาแล้วทุกคนยักเขาแห้งเนาะหากะขึ้นเนาะ <laughs> กินข้าวหอยเกินเนาะทุกคน <laughs> อืม เมื่อยแดดก็ร้อนเนาะทุกคน พร้อมก็พร้อมเนี่ย มากินข้าวหอยเกลือกันทุกคน <laughs> แซ่บ หอยเกลือกินเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิลง ลงไปดำนาตอนทุกคนเนาะ ฝนตกน้ำลายเนาะทุกคนฝนตกคืนนี้ มีน้ำแต่ว่าดำบ่ทันเนาะทุกคนเนาะ คนดำกะ สามคนนึงเนาะทุกคน ทั้งขาดทั้งไทยทั้งดำ ว่าสิลงดำนาอีทุกคนสิลงไป ข้าเจ้าขาดแล้วแล้วสิลงไปดำ ทีนี้ก็ขึ้นกินข้าวทุกคนอยากข้าว กินหอยเกอ วิวสวยมากทำไมเธอมายืนเหี่ยวในนี้ หากกระดำหน้าได้ซีให้เนาะทุกคน ต้นขามหมโมง กะสิ บางเธอก็สิได้ผูกควายในนี้เนาะทุกคนเนาะ นี่ อันนี้ก็ดำแล้วแล้วเนาะทุกคน แล้วตอนเทง จ้าเอ ไอหมอก ไข่ต้ม นี่ทุกคนนำให้นี่คนไล่เลย เลาะเบิ่งวิวเนาะทุกคนตอนแรกเนาะ ให้ทุกคนได้เห็นวิวเนี่ย นา ก็บ่ได้หลายดอกทุกคน ให้มีบ่มีนำกะ มาให้ก็บ่มีอันนี้ก็จะเป็น แฟนเฮาเนาะทุกคนเราทางง่ายเมื่อยบ่ คิดว่าดำได้หากันเหตุเพียงอยู่สิเด้ มาทุกคน ขาดแล้วแล้วขาดทองนึงนะทุกคนแต่ ยังบ่มีกาดำว่าสิลงมาดำ อันกานะมันจะเป็นคนละแนวนะทุกคน มื้ออื่นตอนเช้าพุ่นละทุกคนสิได้ดำกับนี่ก็ ฝนบ่ตกมื้อนี้ก็สิได้เข้าคิดยางอีแหละ คืนนี้บ่ได้เข้าทุกคนฝนตก มื้อนี้อาจจะบ่ตกดอกฟ้าแจ้งดิ เมื่อวานนี้ซ้ำนี้มืดฝนมา ตกโคตรแห้งเลยทุกคน ค่ำมาก็ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดแล้วเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศจะดีมาก กินง่ายอยู่ง่าย ชีวิตบ้านเฮา เด็กๆ อันนี้จะเป็นเถียงเบิกอะ แต่มวนทุกคน <laughs> ลูกยอกแม่นะทุกคนมามาเป็นมาเฮา มาน้องเองนะทุกคน โกกับผู้ก็จนสิบ่มีหยากินแล้วทุกคนมันเบิด เที่ยงนาที่เฮานอนนะทุกคนอันนี้ จะนอนหลายคนอยู่ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยัง คนน้อย จักโตะมัดกะ I'm so sorry มาพี่ลูก จิงลิงมันเอ้ยพี่มา อ่ะสบายดี สบายดีใส่เสื้อตัวเก่าแต่หวานนี่บ่ดิ หืม นี่ บักไอ้ดำ ไอ้ดำน้อย ไอ้ดำน้อยอะไรก็ได้ สบายดีทุกคนเร็วสบายดี เอฟ ซี ไว้ ไข่ต้มน้อย ไอ้ดำน้อย จุ๊บปัว เห็น โอเคนะทุกคนค่ะจักโต๊ะ จักโต๊ะมัดกะ จักบุเป็น จ้า โอ้ยเต็ดหน่อยฮี
เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ ยา เอะเอะเอะ ไปหาใส่ส่งไป ใส่ส่งไปลูกไป เป็นอย่างบ่ใส่ ใส่ให้น้องเลยลูก ใส่ส่งให้ให้น้องเนี่ย อาตินขึ้นขึ้น ให้อายใส่ให้เด้อ เด้อ เพียงลูกบดได้
ใช่ไม่ได้ ใช่
เอาน้องอะทุกคนแม่แม่เพิ่นไปลกกะ
คืออะไรนะ
แม่ละฮันลูก เอิม
ใช่ได้ รุ่นนี้ รุ่นนี้ รุ่นนี้วันนะ
น่ารัก
วันนะ เอาละอันนี้ ใช้อยู่เป็นได้
ใส่ส่งให้น้อง
ใช้อยู่เป็น ใช่ ใช่ใช่ อันนี้ให้มันได้ อันนี้ไม่ได้
ได้
ได้
โกโกโกเอามาไว้ไว้ เออโกหลุดแล้วโกหลุดแล้ว
อันนี้ช่วยช่วยช่วยไม่ได้มัน
จ้า ใช้บ่ได้บ่ลูก
วนวนวน นะ